สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดนะครับ กับรื้อให้รู้นะครับรื้อเพื่อการศึกษารื้อเพื่อการเรียนรู้นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันกับ ตัวรันวงการตัวท็อปแถวหน้าของประเทศไทยเหมือนกันนะครับสำหรับกบยางก็คือ กบยาง FishingEZ Gen 1 นั่นเองนะตัวนี้แกะกล่องเลยนะจะบอกให้นะ จากที่ไหนน้าหนวดสั่งมาจาก ออนไลน์ Lazada นั่นเองราคา125 บาทแต่น้าหนวดได้มาในราคา1 บาทเท่านั้นเองนะครับจากอะไรนะมันเป็นโปรโมชั่นของทาง Shopee เนาะแล้วก็ร้านฟ้าหลวงหรือเปล่าเนี่ยแหละที่เขามีโปรโมชั่นนี้ด้วยนะครับก็ลองเข้าไปดูใน Shopee กันได้นะครับแล้วก็มีค่าส่ง45 บาทหรือไงนี่แหละนะครับก็น้าหนวดซื้อมาทั้งหมดก็ตัวเนี้ย Fishing Easy Gen 1 ตัวนี้น้าหนวดได้มาในราคา46 บาท นะเอาแกะกล่องกันเลยนะครับตัวนี้นะครับของใหม่นะครับ Fishing Easy Quality by Fishing Easy นั่นเองเอาเราดูรายละเอียดกันหน่อยแล้วกันเนาะ เสริมปากความหนาพิเศษทนทานฉีกขาดยากนะครับบอดี้แนบตัวเบ็ดนะครับลุยป่าได้อย่างมั่นใจแต่ต้องบอกก่อนนะGen 1เนี่ยเป็นตัวเก่าแล้วนะเพราะว่าตอนนี้น้าเดียวนะครับ กระบี่เดียวดายเนี่ยเขามีGen 2 ออกมาแล้วนั่นเองนะครับพร้อมกับForget Sinker ด้วยนะครับ อะไร Forget Sinker ป่าวะตาเบ็ดของเขาเนี่ยน่าจะใช่แหละเพราะว่าน้าหนวดเองก็เป็น FC ของเขาแต่ว่ารู้สึกว่าตัว Gen 2 เนี่ยจะมีการแยกขายตัวตาเบ็ดด้วยนะ มีน้าหลายๆเจ้าเนี่ยน้าหนวดคาดว่าที่เป็น FC ของน้าเดียวกระบี่เดียวดายเนี่ย น่าจะสั่งไปใช้งานกันบ้างแล้วแหละนะครับเอาไปประกอบกับตัวกบยางของตัวเองนะครับก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของกบยางตัวเองได้นะเอาไปแกะดูเลยดีกว่านะครับไป Gen 1 นะครับก็ถือเป็นกบอีกหนึ่งตัวที่น้าหนวด อยากมีไว้ในครอบครองเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเท่านั้นเองตัวนี้ลงทุนซื้อเองเลยนะครับเพราะว่าอยากได้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว จะขอบอกนะความพิเศษของเขานะ อย่างแรกเลยนะครับเนื้อสัมผัสนะครับ กบตัวนี้มีความ มันนะมีความมันมันจะคล้ายๆกบอยู่หนึ่งตัวที่น้าหนวดเคยรีวิวไม่แน่ใจจะเป็นอึ่งอะไรสักตัวนั่นแหละนะครับ นะก็ถือว่า สวยอะนะครับสวยแล้วก็รายละเอียดบนตัวกบนะถือว่าเรียบง่ายดีนะครับไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับก็ถือว่า ไม่เยอะจนเกินไปอะนะกำลังดีนะครับแล้วก็เป็นทรงพิมพ์นิยมเลยนะครับหัวเรียวท้ายโตนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมี รายละเอียดของตัวกันเบ็ดกันสวะอย่างดีเลยนะครับตัวนี้เนี่ยดูสิเนี่ยลูบๆไปเนี่ยสบายเลยนะครับตัวนี้มันกันสวะอย่างดีเลยแล้วก็กันเบ็ดพลิกด้วยเห็นไหมครับนี่มันไม่สามารถพลิกไปซ้ายขวาได้นะครับเพราะว่าตัวนี้บังไว้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น กบเป็นโมนหนังกลับนะครับเป็นโมนกบหนังกลับนั่นเองเป็นโมนแบบโมนกลับด้านนะถ้านั้นหนวดเดานะ ไอตัวนี้มันเป็นการสร้างโดยธรรมชาติของโมนหนังกลับหรือว่าเป็นการมาเติมเนื้อไม่แน่ใจนะไม่มั่นใจนะครับไอตัวเนี้ยตัวคีบตัวเนี้ยนะครับเพราะว่ากบมันสามารถเติมเนื้อได้นะครับแต่โดยธรรมชาติการผลิตของกบหนังกลับเนี่ยเขาก็จะทำทีเดียวเลยนะก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะทำทีเดียวแล้ว นะลงรายละเอียดลงไปในนี้นั่นเองนะครับก็เป็นทรงกบสีเขียวนะครับเดี๋ยวมาดู สรีระกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับความยาวนะครับความยาวอยู่ที่ 4.5 เซนติเมตรความยาว 4.5 เซนติเมตรความกว้างของลำตัวเป็นไงดูมันน่าจะตรงปีกนี่แหละเนาะที่กว้างที่สุดนะครับสรีระน่าจะเข้ากับตาเบ็ดเลยนะครับ เนี่ย 1.8 1.88 อ่ะ 1.8 1.88 ประมาณนั้นนะครับ นะก็เป็นความกว้างของบริเวณตรงนี้นะครับส่วนความหนานะครับความหนาจากท้องนะครับถึงหลังนะครับอยู่ที่โดยประมาณนะนโนดบอกนะโดยประมาณนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องพวกนี้นะครับ อยู่ที่ 1.8 เหมือนกัน แสดงว่าสรีระเนี่ยความหนาและความสูงกับความกว้างเนี่ยใกล้เคียงกันเกือบจะเป็นทรงกลมเลยนะครับตัวนี้กบตัวนี้เกือบจะเป็นทรงกลมเลยด้านท้ายมันเนี่ยถ้าไม่รวมความยาวเนี่ยนะครับเกือบจะเป็นทรงกลมเลยตรงนี้นี่ถ้ามองแบบนี้นะครับ นะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสวยงามนะครับความสัมผัสเป็นยังไงบ้างนี่เนี่ยนะตัวนี้แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าด้านในไม่ใช่ Forget Sinker นะ ด้านในเนี่ยเป็น น่าจะเป็นตะกั่วแบบปกตินะครับรุ่นแรกนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่มั่นใจว่าสโลแกนของเขาเนี่ยของนาเดียวเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ ตีแล้วกรอขมิบตูดรอได้เลย <laughs> ชอบไอ้ตรงขมิบตูดนี่แหละนะครับสงสัยจะขี้คาตูดอยู่ <laughs> ไม่ใช่หยอกหยอกหยอกนะครับตีแล้วกอขมิบตูดรอได้เลยหรือว่าตีแล้วกอต้มน้ำรอได้เลยนะอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ด้านล่างจะเขียนว่า fishing easy ไม่ได้เขียนหรอกมันเป็นเรื่องของโมนกลับด้านที่เขาทำเสาะร่องไว้อยู่แล้วนะครับในการชุบนั่นเองนะครับนั่นก็คือสรีระโดยทั่วไปนะเดี๋ยวเราไปดูภายในดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างถอดเลยแล้วกันนะครับนี่ถอดง่ายมากนะตัวนี้ถอดง่ายมากเพราะว่ากบเนี่ยเนื้อกบมีความ เดี๋ยวดูด้านในชุบยังไงให้หนวดเดานะ ก็จะมีชุบสีน่าจะประมาณ3รอบนะครับชุบสีเขียวน่าจะ3รอบนะครับชุบขาวก็น่าจะ2รอบหรือรอบเดียวนี่แหละนะครับแล้วก็ชุบน้ำยางใสอีก2รอบนะครับก็น่าจะประมาณ3 4 5 6น่าจะ6รอบไม่เกิน7รอบอะยังไงตัวนี้กบตัวนี้ชุบไม่เกิน7รอบนะครับจากการคาดคะเนจาก layer ของเนื้อยางนั่นเองนะครับจากเนื้อยางยังไงก็ชุบไม่เกิน7รอบนะครับตัวนี้นะครับส่วนการลงลวดลายเนี่ยก็ต้องไปลง detail กันอีกทีเพราะว่ามันเป็นกบยางหนังกลับนะครับก็จะมีบางส่วนที่ลงลวดลาย ตอนชุบครั้งแรกเลยกับบางส่วนที่มาลงลวดลายภายหลังเนี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ยไม่แน่ใจนะครับไอ้พวกสีดำๆจุดๆเนี่ยน่าจะเป็นการลงลวดลายภายหลังนั่นเองแต่เนื้อสัมผัสของกบนะดีมากเลยนะครับเนื้อสัมผัสมีความมันไม่ใช่แบบเนื้อยางทั่วไปนะครับจะเจอเนื้อสัมผัสแบบเนี้ยกบบางรุ่นในตลาดนะครับที่ใช้เนื้อสัมผัสแบบเนี้ยอันนี้เดี๋ยวน้าหนวดก็จะพยายามหาข้อมูลต่อไปถ้าหากรู้แล้วก็เดี๋ยวจะนำมา เผยแพร่เพื่อให้เป็นวิทยาทานและความรู้กันแล้วกันเนาะสำหรับมันทำยังไงไอ้ความมันความลื่นเนี่ยบนเนื้อยางเนี่ยแหละนะครับอ่ะมาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องตัวนี้นะครับใช้ ลูกหมุนเบอร์6นะครับด้านหน้านะครับกบยางไปก่อน ตัวนี้ด้านหน้าใช้ลูกหมุนเบอร์6ยังเป็นขนาดเล็กอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะตัวนี้น่าจะเป็นถ้าให้น้าหนวดไม่พลาดก็มันน่าจะเป็นตะกั่วแผ่นนะครับไม่ใช่ตะกั่วฟิวไม่ใช่ตะกั่วเส้นนะครับเป็นตะกั่วแผ่นจริงๆด้วยเห็นไหมครับด้านใน นี่ ปุ๊บเนี่ยเป็นตะกั่วแผ่นเพราะอะไรเพราะเราไม่เห็นลอนของความเป็นเส้นของมันเลยนะครับตัวนี้ใช้ตะกั่วแผ่นนะครับแต่ไม่ได้มีการ หลังจากใส่ตะกั่วแล้วก็ไม่ได้มีการกดหรือบีบอะไรนะครับตัวนี้ถ้าบีบอีกนิดนึงเนี่ยก็จะช่วยให้ระยะ set hook ระหว่างเกสรเบ็ดจนถึงด้านล่างตรงนี้นะครับมีพื้นที่มากขึ้นนะครับทำให้โอกาสที่จะติดปลาง่ายมากขึ้นนะครับFC บางคน หรือว่าคนที่ซื้อไปบางคนก็จะดัดเกสรเบ็ดตรงนี้ขึ้นอีกนิดนึงให้มันแหงนขึ้นอีกนิดนึงให้มันตามสรีระของไอ้ตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันสุดหรือยังนะครับถ้ามันสุดแล้วก็ดัดไม่ได้แล้วก็ใช้วิธีการบีบตะกั่วเอานะครับลูกหมุนเบอร์6นะครับตาเบ็ดเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์ 1O นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ เบ็ด 1O นะ ใช่ตาเบ็ดเบอร์ 1O นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับใช้ลวดสลิงนะครับ สลิงแบบนี้เดี๋ยวนะสลิงแข็งไหมสลิงค่อนข้างอ่อนนะครับตัวนี้เป็นสลิงค่อนข้างอ่อนที่ ขนาดเล็กด้วยแหละนะครับ สลิงค่อนข้างเล็กแล้วก็ มีการพันรวบเข้าไป กับตัวก้านเบ็ดนะครับแล้วก็พับด้วยตะกั่วนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นลูกหมุนเบอร์6เหมือนกันนะครับแต่เบอร์6ต่างจากของน้าหนวดนะเดี๋ยวนะขอดูนิดนึงมีความต่างกันไหมเบอร์6ของน้าเดียว มีความสั้นกว่าหรือเปล่า แตกต่างกันนิดนึงนะครับ เบอร์6แต่ก็ใกล้เคียงกันแหละนะครับเบอร์6ก็คือเบอร์6นั่นเองนะครับเล็กๆน้อยๆไม่มีปัญหานะมาต่อกันนะครับลูกหมุนเบอร์6นะครับ split ring นะครับ 5.5 แล้วก็ใบหลิว ใบเล็กนะครับทรงรีใบเล็กนั่นเองนะครับทรงรีจะมี2ขนาดนะครับมีใบเล็กกับใบใหญ่อ่ะตัวนี้เดี๋ยวน้าหนวดให้ดูใบใหญ่ใบใหญ่เป็นยังไงนี่ใบใหญ่ขนาดนี้นะครับ ส่วนตลาดทั่วๆไปที่ใส่เนี่ยก็ใส่ใบเล็กนะครับส่วนใบใหญ่เนี่ยเวลาใส่แล้วมันจะค่อนข้างหนักหน่อยนะครับน้าหนวดเองก็ไม่ค่อยชอบใส่เหมือนกันแล้วแต่ลูกค้า request ถ้าลูกค้าอยากได้ใหญ่น้าหนวดก็ใส่ให้ได้นะครับอ่ะตัวนี้ใส่ใบหลิวทรงรีขนาดเล็กมานะครับก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะสำหรับ Gen 1 นะที่ผลิตมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของน้ำหนักกันนิดนึงนะครับน้ำหนักเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวดูที่ตัวกบก่อนตัวกบเนี่ยน้าหนวดให้นะก็มีน่าจะ ไม่ถึง2หรือไม่ก็2ต้นๆนะครับ 2.15 กรัมนะครับจริงๆด้วยนะครับ 2.15 กรัม2ต้นๆนะครับเพราะน้ำหนักค่อนข้างเบาส่วนตัวชุดเบ็ดเนี่ยน้าหนวดให้เลยมีไม่ต่ำกว่า5ปลายๆจนถึง6ต้นๆนะครับชมกัน 4.3 เองเหรอ นะครับ 4.3 นะครับ 4.3 นะครับ4.3 เมื่อไปรวมกับตัวกบแล้วก็จะประมาณ6กว่าๆนะครับ6.5 นะครับแสดงว่านัดเดียว น่าจะเซ็ตกบรุ่นนี้อยู่ในเล้งของน้ำหนัก 6.5 กรัมแน่ๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็น ขนาดน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ตัวกบของนาเดียวเนี่ย Gen 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเพรียวลมมากไม่มีส่วนไหนที่ต้านลมเลยเวลาตีออกไปเนี่ยถึงแม้มันจะเป็น 6.5 กรัมเนี่ยแต่ว่าการตีออกไปโดยที่สรีระของตัวกบเนี่ยไม่ได้ต้านลมเนี่ยก็สามารถทำระยะได้เช่นกันนะครับอันนี้จากประสบการณ์ที่น้าหนวดทำกบยางด้วยนะแล้วใช้งานเองด้วยนะครับนะอ่ะนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของ กบยาง Fishing Easy Gen 1 นั่นเองนะครับส่วน Gen 2 เดี๋ยวน้าหนวดจะพยายามไปหามาแล้วก็เอามาลื้อให้ FC ได้ชมกันแต่น้าเดียวเองเขาก็ลื้อผ่านทางช่องเขาไปให้ดูแล้วแหละเบื้องต้นนะครับแต่ว่าอยากเอามาให้ดูกันว่าสรีระโดยทั่วไปโดยรอบนะครับทั้งตัวกบเองและห้องเครื่องเนี่ยเนื้อยางแตกต่างกันไหมอะไรไหมเดี๋ยวน้าหนวดจะพยายามไปหามาลื้อให้ชมกันนะอ่ะคลิปนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผิดพลาดประการใดวาจาใดไม่สุภาพนะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับรายละเอียดของกบยางตัวนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายปุ้นปุ้น